สวัสดีค่ะครูบีนะคะ จะมาแนะนำเทคนิคการนวดหน้านะคะ ให้ตัวเองหน้าเด็กนะคะ เป็นการยกกระชับ ห้า ข้อเท่านั้นนะคะ แค่พวกเราทำตามนะคะ หน้าก็จะเรียวยกกระชับง่ายๆเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ เราต้องล้างมือให้สะอาดค่ะ ล้างหน้าให้สะอาดหมดจดนะคะ มีเครื่องสำอางก็เคลียร์ออกนะคะ หลังจากที่ล้างมือล้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องเตรียมผลิตภัณฑ์ครีมค่ะ การนวดหน้ายกกระชับนะคะ ห้ามนวดแห้งค่ะ เราต้องใช้ครีมเป็นตัวประสานเท่านั้นนะคะ เพื่อลดการเสียดสีเป็นการหล่อลื่นให้นวดแล้วก็ยกนะคะ ถ้าเราไม่ใช้ครีมนะคะ ในการนวดจะเกิดอาการผิวแสบแห้งนะคะ แล้วก็ทำให้เอ่อเกิดการถลอกได้นะคะ ฉะนั้นครีมที่ใช้ในการนวดครูบีก็จะแนะนำนะคะ ครีมที่ออกแบบเพื่อการนวดหน้ายกกระชับเท่านั้นค่ะ ครีมที่ครูบีจะแนะนำนะคะ คือครีม Pravinia Intensifier Wrist Cream นะคะ เป็นครีมที่ออกแบบมาสำหรับ Face Exercise ค่ะ ครีมตัวนี้นะคะ ให้ผลเสมือนกล้ามเนื้อได้ออกกำลังค่ะ ครูออกแบบไว้สำหรับท่านวด Face Exercise ของ Pravinia ค่ะ การนวดนะคะ หลังจากที่เราแต้มครีม ห้า จุดนะคะ บนหน้าแล้วนะคะ เราเกลี่ยให้ทั่ว และทิศทางการนวดค่ะ เป็นในออกนอก ล่างขึ้นบนเท่านั้นนะคะ ไม่ให้นวดย้อนผิว ไม่ให้นวดลงมานะคะ ไม่งั้นจะทำให้ผิวเหี่ยวแล้วก็หย่อนคล้อยได้ค่ะ ถัดมาค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ น้ำหนักการนวดค่ะ การที่เราใช้มือนวดนะคะ ถ้าเราเป็นการนวดหน้าใส คือใช้ปลายนิ้วนวดเบาๆนะคะ ไม่ใช่นวดยกกระชับนะคะ ถ้าต้องการนวดยกกระชับนะคะ ต้องใช้ทั้งฝ่ามือนะคะ นวดและประคองกล้ามเนื้อ ให้ยกขึ้นมาตามทิศที่ครูบีสอนค่ะ คือล่างขึ้นบนและในออกนอกนะคะ ถัดมานะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ในเมื่อเรานะคะ นวดกันถูกต้องแล้วนะคะ แนะนำว่าต้องนวดเป็นประจำค่ะ นวดทุกวันได้ยิ่งดีเลย ในเมื่อพวกเราจะต้องลงครีมบำรุงผิวก่อนนอนอยู่แล้ว เราก็ลงครีมบำรุงผิวให้ทั่วหน้านะคะ และก็นวดทุกวันวันละ สองถึงสาม นาทีค่ะ ครูบีมั่นใจนะคะ ว่าถ้าพวกเราทำตามที่ครูบีแนะนำ ห้า ข้อนี้ค่ะ พวกเราน่าจะต้องเรียวสวยยกกระชับหน้าเด็กแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดใครนะคะทำตามครูบี ห้า ข้อนี้นะคะ ผลลัพธ์เป็นยังไงฝากแจ้งนะคะ แนะนำคอมเมนต์มาข้างล่างนะคะ และนะคะ ถ้าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ที่ครูบีจะแนะนำนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูบีด้วยค่ะ ครูบีจะได้มีกำลังใจนะคะทำคลิปดีๆแบบนี้ให้นะคะ และครูบีหวังเห็นทุกคนภูมิใจที่สวยเองได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ